ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล สายทางแห่งธรรมะ ที่สอดแทรกหลักคำสอนทางพุทธศาสนา โดยวันนี้กระผมจะมาขอเล่าถึง หลวงปู่ดูท่านบอกมา ฟังกันนะโยม เมื่อทำบุญทุกครั้ง จงอย่าลืมอธิษฐานคำนี้สั้นๆ จะได้ครบหมด ขอสิ่งใดก็สมปรารถนา ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ หลวงปู่ดู พรหมปัญโย ท่านได้บอกว่า คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญกัน มักอธิษฐานว่า ขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้มียศตำแหน่ง และอื่นๆอีกมากมาย แต่ที่จริงแล้ว มีคำอธิษฐานที่ง่ายและสั้น ครบวงจร เป็นประโยชน์ครบถ้วนกว่ามาก หลวงปู่ดูท่านเคยสอนไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ เพราะคำว่าความดีนั้น รวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักเมตตา และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนปราศจากความทุกข์ ก็ตัดสิ่งไม่ดีหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู และสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ที่สำคัญคือ การพบแต่ความดีนั้นสำคัญมากๆ เพราะแม้แต่เราจะขอพรจนร่ำรวยจริง แต่ไม่ดี เงินนั้นเราอาจเอาไปเล่นพนัน ไปซื้อยาบ้า สุดท้ายแล้วก็พาไปนรก แม้จะมียศตำแหน่ง แต่ปราศจากความดี ก็อาจเอาตำแหน่งไปข่มเหงคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไป แม้จะมีใครๆก็รักเมตตา แต่หากเราไม่ดีแล้ว เราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก คนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน และไปนรกกันทั้งหมู่ ตัวอย่างก็มีให้เห็นมากมาย ในสังคมปัจจุบันนี้ หลวงปู่ท่านว่า การขอให้พบความดี จึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดี ต้องมีปัญญา พอที่จะรู้ว่า ความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญาแม้จะเกิดมาจนก็ใช้ปัญญาหาเงินจนรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อยก็ใช้ปัญญาทำงานหายศตำแหน่งมาได้ไม่ยากถึงแม้จะเกิดมาไม่มีใครรักแต่หากมีปัญญารู้จักพูดจาใครๆก็จะหันมารัก ที่สำคัญคือเมื่อมีปัญญาแล้วก็รู้ว่าความชั่วไม่มีประโยชน์อันใด เราก็ไม่ควรทำแต่ความดีนั้นมีแต่ประโยชน์และควรทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้ที่มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้ามีแต่สุคติเป็นที่ไป นรกไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนใครอยู่ใกล้ก็มีความสุขดังนั้นแล้วเวลาทำบุญครั้งใด อย่าลืมอธิษฐานตามคำสอนของหลวงปู่กันนะครับ ขอให้พบแต่ความดีปราศจากความทุกข์ประโยคสั้นๆนี้จำกันให้ขึ้นใจนะครับทำบุญครั้งใด นึกถึงทุกครั้งแล้วบุญนั้นจะส่งผลให้ชีวิตท่านดีขึ้นอย่างแน่นอน หลายท่านคงมีข้อสงสัยว่าทำไมอธิษฐานจิตแล้วไม่ได้ผล วิธีตั้งจิตอธิษฐานให้ได้ผลนั้นเขาทำกันอย่างไร เรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะครับถามว่าทำไมจึงอธิษฐานจิตไม่ประสบผลจะขออธิบายอย่างนี้ว่าคนเรานั้นมักจะชอบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องที่ใหญ่โตแต่ขาดกำลังใจ และกำลังบุญที่จะเป็นต้นทุนของตัวเราเองในการอธิษฐานซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้การอธิษฐานเพื่อขอความสำเร็จในเรื่องราวต่างๆของชีวิตให้บังเกิดผลซึ่งคนแต่ละคนจึงได้รับความสำเร็จจากการอธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เท่ากันเพราะมีต้นทุนกำลังใจ และบุญไม่เท่ากันเป็นเหตุหลักอย่างนี้ตลอดจนมีปัจจัยอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบไม่บริบูรณ์เมื่ออธิษฐานไม่ประสบผลก็มักจะโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตีตัวห่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งที่สุดก็เป็นเหตุทำให้ชีวิตของตนนั้นเกิดอัปมงคลตกต่ำลงทุกวันทุกวัน ที่สุดแล้วให้เข้าใจไว้ว่าไม่มีอะไรใหญ่เกินกรรมจึงจำต้องเผื่อใจไว้เสมออย่าโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่สำเร็จไม่ใช่ท่านไม่อยากช่วยแต่มันเกินวิสัยที่ท่านจะช่วยได้เพราะกรรมเราหนักไป คราวนี้เรามาดูกันว่าปัจจัยอะไร ที่ทำให้การอธิษฐานได้ผล ซึ่งจะมีอยู่5ปัจจัยหลักๆดังนี้ 1. กำลังบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนไปอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีกำลังเท่าที่ควรกับเรื่องที่ขอเช่นเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆหรือเทวดาท่านมีกำลังน้อยท่านจึงไม่สามารถช่วยดลบันดาลสิ่งที่ขอได้ดีเท่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีกำลังสูงเป็นพิเศษในด้านนั้นๆที่เราขอ อย่างเช่นพระศิวลีที่ท่านเป็นเลิศในด้านลาภผล อย่างไรก็ตามท่านทั้งหลายขอพึงทราบว่าสิ่งที่มีกำลังสูงสุดในโลกไตรภพนี้ไม่มีใดเกินคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จึงควรตั้งนะโม ขอกำลังคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้พระท่านเป็นประธานในการอธิษฐานจิตขอพรใดๆของเราไว้เสมอ แล้วค่อยขอบารมีเทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั่วสากลพิภพที่มีกรรมเกี่ยวเนื่องกันกับเรามีบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามาขอพรกับท่านเป็นที่สุดคือให้เกียรติท่าน ปัจจัยที่สองลักษณะของเรื่องที่ขอ ช่วงเวลาที่อกุศลกรรมให้ผล และกำหนดเวลาที่ขอผล บางคนไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้รวยเป็นเศรษฐีภายในชั่วข้ามคืนในขณะที่ชีวิตกำลังตกต่ำจากอกุศลกรรมที่ให้ผลอยู่ตอนนี้จึงเป็นการยากที่จะสำเร็จเพราะช่วงดวงตกเกิดขึ้นแล้วและต้องอาศัยต้นทุนที่สูงเกินกว่าที่ผู้ขอจะหาได้จึงเป็นการฉลาดกว่าที่จะขอสิ่งที่ง่ายและเป็นไปได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสม โดยให้ขอในช่วงที่เราดวงกำลังขึ้นอยู่เช่นเช้าขึ้นมาขอพรให้มีความคล่องตัวในการค้าขายประจำวันนี้ซึ่งการขออย่างนี้จะเกิดผลได้ง่ายกว่านะครับ ส่วนปัจจัยที่3คือเราต้องทำตัวเป็นผู้ให้ก่อนที่จะขอและสร้างเหตุความดีให้ตรงกับเรื่องที่ขอด้วยบางคนอยากขอผลด้านวัตถุแต่ตนเองไม่ได้ถวายวัตถุทานไว้ และอีกทั้งไม่ได้อุทิศบุญที่ทำในวัตถุทานนั้นๆให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก่อนกรณีนี้แม้ว่าท่านอยากจะช่วยก็ช่วยลำบากเพราะท่านไม่มีข้ออ้างที่จะช่วยเราและไม่ได้มีต้นทุนที่ตรงกับเรื่องที่ขอ จงจำไว้ว่าเหตุที่สร้างและผลที่ขอต้องสมดุลกันเสมอ อีกทั้งผู้ที่ขอผลด้านความเจริญด้านใดก็ตามเราเองก็ต้องขยันขวนขวายทำปัจจัยทำให้ดีในเรื่องนั้นๆด้วยเช่นมีอิทธิบาทสี่ในงานหรือเรื่องที่ขอ เรามาดูปัจจัยที่ 4 กันต่อเลยนะครับ นั่นก็คือระดับความบริสุทธิ์ของกำลังใจ และกำลังบุญของผู้ขอขณะที่กำลังอธิษฐาน ซึ่งกำลังใจความดีของแต่ละคนที่มาขอพรนั้นจะไม่เท่ากัน ปุถุชนทั่วไป ใจจะหนาแน่นไปด้วยกิเลส ย่อมไม่สามารถอธิษฐานขอผล ได้ดีเท่าพระอริยเจ้า ดังนั้นผู้ที่หวังผลเลิศจากการอธิษฐานนั้น จึงควรชำระจิตใจของตนให้เทียบเคียงพระอริยเจ้า แม้ว่าจะไม่ทรงตัวได้นาน แต่ทำได้ขณะที่ทำการขอพร ก็จะดีมากๆ กำลังใจที่เทียบเคียงพระอริยเจ้าได้ ต้องเป็นกำลังใจในด้านบารมี10ประการ ที่อยู่ในขั้นปรมัตถบารมีครบถ้วน ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ทานบารมี ก่อนอธิษฐานจิต ควรให้ทานแบบไม่หวังผลตอบแทน และให้ทานแบบตัดชีวิต คืออธิษฐานยอมมอบกายถวายชีวิต ให้พระพุทธเจ้าด้วย 2. ศีลบารมี ก่อนอธิษฐานจิตสำหรับฆราวาสควรจะสมาทานศีลแปดแบบ3ชั้น คือจะไม่ทำลายศีลแปดด้วยตนเอง ไม่ยุยงให้ผู้อื่นทำลายศีล และไม่ยินดีที่ผู้อื่นได้ทำลายศีลของเขาแล้ว 3. เนกขัมมะบารมี บวกกับเมตตาบารมี ซึ่งก่อนอธิษฐานจิตควรขจัดนิวรณ์5ประการออกจากใจ โดยการสวดมนต์แผ่เมตตาไม่มีประมาณ เพื่อให้เป็นจิตของผู้ถือบวชที่เรียกว่าเนกขัมมะ แล้วอุทิศผลบุญกุศลที่เคยทำไว้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ให้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เทพ พรหมเทวดา ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตลอดจนชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โมทนาและเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของเราในครั้งนี้ด้วย และขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเรา ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติได้มาโมทนาส่วนกุศลนี้ด้วย เมื่อโมทนาแล้วขอจงอโหสิกรรมให้เราด้วย นับตั้งแต่บัดนี้ไป จนกว่าเราจะเข้าพระนิพพาน 4. ปัญญาบารมี ก่อนอธิษฐานจิตควรพิจารณาปลงสังโยชน์ให้ได้อย่างน้อย3ข้อ เพื่อให้จิตบริสุทธิ์เทียบเคียงพระโสดาบัน คือคิดว่าวันนี้เราอาจจะต้องตาย ตายเมื่อไหร่ก็ช่างมัน เราขอไปนิพพานจุดเดียว เป็นการตัดสักกายทิฏฐิ และให้คิดว่าวันนี้ ก่อนที่เราจะตาย เราขอเคารพจริงใจ ในคุณพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ ไม่ยอมปล่อย เป็นการตัดวิจิกิจฉา และให้คิดว่าวันนี้ก่อนที่จะตาย เราจะยอมตัวตายดีกว่าขาดศีลเป็นการตัดศีลพจน์ปรามาส 5. วิริยะบารมีให้ตั้งใจว่าเราจะเพียรคิดดีพูดดีทำดีทรงอารมณ์พระโสดาบันให้ได้เต็มความสามารถที่เรามี 6. ขันติบารมีให้ตั้งใจว่าอะไรที่จะมาขวางให้เราทรงอารมณ์พระโสดาบันไม่ได้เราจับไล่อารมณ์นั้นออกไป อย่างเต็มความสามารถที่เรามี 7. สัจจะบารมีให้เราตั้งใจว่าเราจะไม่ยอมให้จิตละจากอารมณ์พระโสดาบันเด็ดขาด 8. อธิษฐานบารมีบวกกับอุเบกขาบารมีให้ตั้งใจว่าถ้าเราตายเมื่อไหร่ ก็ขอไปพระนิพพานจุดเดียวแต่ถ้ายังมีลมปราณอยู่เพียงใด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีเทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มีกรรมเกี่ยวเนื่องกับเรามีบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สุดและอำนาจแห่งบุญในทานศีลภาวนาทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เราได้เคยสั่งสมไว้ดีแล้วตั้งแต่ต้นชาติแรกสืบมาทุกชาติจนถึงปัจจุบันขณะจิตนี้หากไม่เกินวิสัยจงบันดาลให้เรื่องที่เราอธิษฐานมีผลโดยเร็วตามเวลาที่เราต้องการขอ และในส่วนของปัจจัยที่ห้าคือกำลังของฤกษ์ยามที่มาหนุนช่วย การอธิษฐานในด้านกิจธุระต่างๆถ้าทำในจังหวะเวลาที่กระแสโลกหมุนช่วยก็จะยิ่งบังเกิดผลสำเร็จได้โดยง่าย สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่ได้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่เป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ